ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นพระพิมพ์ลีลาทุ่งเศรษฐี หลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี อันนี้จะเป็นพิมพ์ลีลาทุ่งเศรษฐีรุ่นแรกนะครับ จัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จะมีการจัดสร้างเป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์เล็ก จัดสร้างในกันสามพิมพ์นะครับ ส่วนเนื้อหา วรรณะของพระพิมพ์ลีลาทุ่งเศรษฐีที่มีการจัดสร้างขึ้นมานะครับ จะมีการจัดสร้างเป็นเนื้อลาย เนื้อดำผงใบลาน เนื้อผงแดง และเนื้อผงเกสร เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาดูรูปแบบพระนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อลาย อันนี้พิมพ์ใหญ่เนื้อลายนี่จะหาเจอค่อนข้างยากนะครับ เดี๋ยวเราลองพิจารณาดูนะครับ พิมพ์ใหญ่ด้านหน้า นี่จะเป็นด้านหลังนะครับ ลักษณะของยัน ของด้านข้างครับ นี่จะเป็นพิมพ์กลางเนื้อเนื้อเนื้อผงใบลาน พิมพ์กลางเนื้อผงใบลานนะครับ มีเนื้อลาย เป็นพิมพ์กลางเหมือนกันครับ อันนี้เป็นพิมพ์กลางเหมือนกัน เป็นเนื้อลายนะครับ พิมพ์กลางเนื้อลาย อันนี้จะเป็นเนื้อแดงปิดทองในพิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์กลางเนื้อแดง ปิดทองในพิมพ์ อันนี้จะเป็นพิมพ์เล็กเนื้อเกสรนะครับ พิมพ์เล็กครับ โอเค จะมาลองเทียบขนาดให้ดูนะครับ ทั้งสามพิมพ์นะครับ อืม นะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนนี้พิมพ์กลาง และนี่เป็นพิมพ์เล็ก ลักษณะจะแตกต่างกันนะครับ ลองดูรูปแบบพิมพ์ไว้นะครับ พิมพ์เล็กกับพิมพ์กลางนี่จะแตกต่างกันเห็นได้ชัดนะครับ สังเกตและจดจำได้ไม่ยากนะครับ ส่วนพิมพ์กลางกับพิมพ์ใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยห่างกันมากครับ จุดสังเกตก็ลองสังเกตดูพิมพ์ของพระนะครับ เส้นซุ้มกับขอบพระนะครับ ระยะห่างจะเยอะมากครับ ส่วนถ้าเป็นพิมพ์กลางเส้นซุ้มกับขอบพระนี่แทบจะติดกันเลยนะครับ วิธีสังเกต พิมพ์กลางกับพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนพิมพ์เล็กนี่จะแตกต่างกันเยอะเลยครับ เส้นซุ้มนี่ชนขอบพระเลยนะด้านหลังนะครับนะฮะพิมพ์กลางนี่โค้งนูนชนขอบ แต่พิมพ์ใหญ่นี่โค้งนูนมายังจะมีมีรอยขยักขอบไว้อยู่นะเห็นไหมฮะนะฮะนี่ชนขอบเลยโอเคนะครับ ก็ลองศึกษากันดูนะครับสำหรับพระพิมพ์ลีลาทุ่งเศรษฐีรุ่นแรก หลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นรุ่นแรกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เป็นพิมพ์ใหญ่ พิมพ์กลาง และพิมพ์เล็ก โอเคนะครับ งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ